น้ำหอมเคยมีประสบการณ์ไหมในเรื่องของเซ็กส์ครั้งแรกช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
โอ้ อา
โอ้
ว่าเป็นยังไงบ้าง
ครั้งแรกเหรอครั้งแรกมันก็ตื่นเต้นนะคะเพราะว่า
อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่ตอนนั้น
16
อ๋อ
16เหรอ
ใช่ม
16
สามมสี่
จริงป่ะ
ใช่
แล้วเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ไปที่บ้านเขาเลยเราคือแบบเขาเรียกอะไรอ่ะคือตอนเราเรียนอ่ะเราจะแบบว่ามีแก๊งเป็นกลุ่มที่เล่นดนตรีด้วยกันอยู่แล้ว
อ่า
แล้วก็ห้องซ้อมแล้วห้องซ้อมมันใกล้บ้าน
เออ
<laughs> เราก็เลยแบบไปบ้านก่อนไปห้องซ้อม
เออ
เราก็ไปซ้อมกันก่อนแล้วค่อยไปห้องซ้อมจริง
อ๋อ
เออเป็นเพื่อน
ใช่
ที่โรงเรียนเหรอ
ใช่ค่ะเรียนด้วยกันแต่ว่าจะเป็นเขาจะเป็นรุ่นน้อง
แล้ว
อืม
ใส่ได้
เราชอบกินเด็กไง
อ๋อเหรอแล้วตอนน้องเด็กเขาอายุเท่าไหร่ตอนนั้นเขาอายุเท่าไหร่
โอ้โฮ ครับ
ผู้ชายอายุเท่าไหร่
ก็ต่างกันแค่ปีเดียวค่ะ
ต่างกันปีเดียวเหรอ
ใช่
แล้วของแม็กอะมีเซ็กครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่
โอ้โฮจำไม่ได้แล้วนานแล้ว
ไหนไหนนานแล้วก็ไหนก็ลองบอกหน่อยดิอย่ามาอย่ามา
อืมจำไม่
มี
อย่า
ได้
เท่าไหร่
เขินอย่ามาเขิน
เลย
เอออย่ามาเขิน
อายอะ
10เท่าไรล่ะ10
สิบเท่าไหร่
17 10 17อะไรอย่างงี้แล้วมั้ง17อะไร
17เหรอ
จริงเปล่าจริงเปล่ารุ่น
อย่างงี้แล้วมั้ง17 18 เปล่า
เป็นป่ะเป็นป่ะเป็นป่ะ
นี้
ไม่
ตื่นเต้นมาครั้งแรก
ตื่นเต้นเลยตื่นเต้น
ตื่นเต้นเลยเหรอ
มันเป็นสัญชาตญาณไหมคะ
เออ
ตอนนั้นเป็นคุณที่คุณไปมีอะไรด้วยเป็นคนไทยป่ะ
<laughs> โอ้คนไทยเลยครับผมครับ
จริงป่ะ
อืม
แล้วเป็นไงบ้างตื่นเต้นมาตื่นเต้นมาต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง
ก็เป็นวัยรุ่นด้วยกันเนี่ยแหละครับ ตื่นเต้นมากเลย ก็ไม่ต้องเตรียมตัวเลยก็
จัดเลยเหรอ
อาครับผมครับก็
มันเป็นเองในสายเลือด
มันเป็นเองครับมันไปเองเลยครับผมครับแต่มันก็เป็นเหมือนแบบว่า
อยากจะรู้ว่าเวลา
เด็กๆอะนะครับเด็กๆ
อืม